เรื่องเล่ากฎแห่งกรรม ตอน จีวรลวงนอก เรื่องราวของพระสงฆ์ที่ผู้คนนับถับ แต่เบื้องหลังกลับยกยอกเงินบริจาคไปเล่นพนันออนไลน์ เชิญรับฟังได้ ณ บัดนี้ ในมหานครใหญ่โต ที่แสงนีออนกลบแสงเทียน มีวัดหนึ่งตั้งอยู่ใจกลางเขตเมืองเก่า วัดศรีเมตตาราม ชื่อเสียงขจรขจายว่าเป็นวัดแห่งบุญ ผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้ ถวายเงินสร้างอาคาร ทำบุญโอนผ่านพร้อมเพย์ วันละหลักแสนไม่เว้นแม้แต่วันธรรมดา แต่ใครจะรู้ ว่าเบื้องหลังศาลาสวดมนต์ กลับมีโต๊ะพนันซ่อนอยู่ในมือถือ ของผู้สวมจีวร พระครูสันกับเงินที่หายไปในอากาศ พระครูสัน เจ้าอาวาสวัดศรีเมตตาราม วัย50กลางๆรูปงามพูดจาน่าเลื่อมใส เดินธุดงค์เป็นรู้ธรรมะมาก เทศครั้งใดมีแต่เสียงสะอื้นของโยม แต่ฝ่ายบัญชีวัด เริ่มสังเกตว่า เงินบริจาคที่แจ้งไว้ในแอป กับจำนวนเงินที่เข้าบัญชีวัด ไม่ตรงกัน หลายครั้ง มีสลิปโอนเงินแสน แต่บัญชีวัดได้เพียงหมื่น หรือบางรายการไม่มีเข้ามาเลย สายสืบในจีวร เมื่อมีญาติโยมผู้เสียหายร้องเรียน ตำรวจชุดสืบสวนจึงเริ่มลงมือ แต่เพราะพระครูสันระวังตัวจัด ทางเดียวที่จะแทรกซึมได้ คือต้องบวชเข้าไป สิบตำรวจโทนนท์สิรินาถ เจ้าหน้าที่หนุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี อาสาบวชเป็นพระใหม่ โดยใช้ชื่อว่าพระนนท์ เข้าไปอยู่วัดเป็นเวลา3 เดือน พระนนท์จำวัดอยู่เรือนรับรอง กลางคืนเงียบสนิท แต่เวลาประมาณ 2:00 ของทุกคืน จะมีเสียงตึงๆจากมือถือในกุฏิเจ้าอาวาส คืนที่พระเผลอกำเปิดเผย พระนนท์แอบใช้กล้องจิ๋ว ซ่อนไว้ในพระไตร และแซงขอถวายดอกไม้บูชาพระกลางดึก ขณะที่ท่านพระครูกำลังนั่งหน้าโน้ตบุ๊ก มีเว็บพนันเปิดอยู่ พร้อมบัญชี รับโอน หลายบัญชี ชื่อไม่ซ้ำกันแม้แต่รายเดียว เสียงที่ได้ยินจากหูฟังคือ วันนี้ขอถอน500,000ก่อนนะโยมเดี๋ยวพรุ่งนี้คืน โอนเข้าชื่อวิจิตรเหมือนเดิมนะ หลักฐานชัดเจน เงินวัดถูกแอบโอน เข้าไปเล่นพนันออนไลน์หลายเว็บไซต์ และส่วนใหญ่ถูกเว็บโกง ไม่ให้ถอนคืน ศาลาแตกกรรมประจักษ์ หลังจากบันทึกหลักฐานเพียงพอ พระนนท์ลาสิกขา กลับมาในคราบตำรวจเต็มยศ พร้อมหมายค้นและหมายจับ ข่าวดังสะเทือนทั้งเมือง เจ้าอาวาสยักยอกเงินวัด กดสล็อตในกุฏิ ถอนเงินเข้าบัญชีญาติ ใช้พร้อมเพย์ทำลายศรัทธา พระครูสันถูกจับพร้อมมือถือ ซึ่งขณะนั้น ยังมีเว็บพนันเปิดอยู่หน้าจอ หลังผ่านกระบวนการยุติธรรม ท่านถูกจำคุกด้วยคดีฉ้อโกง และพ้นจากสมณเพศโดยปริยาย วันนี้ รูปหล่อทองเหลืองของพระครูองค์ก่อน ที่เคยตั้งอยู่ในศาลา ถูกย้ายกลับไปไว้ด้านหลัง มีป้ายคำสลักไว้ว่า บุญนั้นทำง่าย แต่รักษาใจให้พ้นบาปนั้นยาก ข้อคิดจากเรื่องนี้ จีวรคือผ้าครองกาย หากใจยังโลภ บวชเป็นร้อยพรรษาก็หนีกรรมไม่พ้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังกันจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ จากเรา มีความคิดเห็นหรือเรื่องที่อยากให้เราพูดถึง คอมเมนต์มาบอกกันได้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ